สวัสดีท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด ผ่านพ้นไป สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้ามาแล้วนะครับ พบกับ
แบตสิเบิดแล้ว
เจ้าของ พบกับเจ้าของช่องตัวจริง เจ้าของช่องตัวจริงมาแล้วครับ นี่คือคุณโพนี่
สวยยิ้มสวย
<laughs> ยิ้มสวย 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 โอ้ย อ่า นี่คือเจ้าของช่องตัวจริงเสียงจริง เจ้าโพนี่น้อย ใช่กะ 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 ยิ้มสวยๆ สั่นหน่อย สั่นหน่อย เออ เออ นี่แหละครับท่านผู้ชม เจ้าของช่องตัวจริงเสียงจริง สวนต้นไม้น้องโพนี่นะครับ นี่คือโพนี่น้อย <laughs> ที่ท่านผู้ชมหลายๆท่าน ได้เห็นกันนะครับ หลายๆ ไม่ว่าจะเป็นใน ช่อง โพนี่น้อย <laughs> ช่อง เฟซบุ๊ก <laughs> พ่อน้องโพนี่อาอาอาจารย์พ่อน้องโพนี่อาจารย์
หาหยังหายีราฟบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หายีราฟบ่
สวนต้นไม้น้องโพนี่วันนี้มานะครับ อยู่ที่สวน อยู่ที่สวนจริงๆ
ตัวอะไร ตัวอะไรวะ
มาไง โพนี่ แหม อันนั้นกับมาน้อยโพนี่ได้นะก็ดีมาน้อยโพนี่ อยู่กับโพนี่ วันนี้ขี่รถอะไรจ๊ะ หืม ขี่รถอะไร ที เอ็ม รับไรบ่ อะไรนี่ เวอร์ไฮ เกิล <laughs>
ใส่
ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ
ใส่บ่ใส่บ่
นะครับ คลิปนี้พิเศษนะครับ ท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันขึ้นปีใหม่วันแรกของปี หกแปด นะครับ ใช้โอกาสนี้มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมพบเจ้าของช่องตัวจริง <laughs> เออ
นี่หยังอีกลงบ่
อ่า ยี่สิบ มกราหรือ สิบเก้า มกราที่จะถึงนี้นะครับ จะครบสองปี อ่า สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสมนึก แต่ถ้าจริงๆแล้วนะครับ ครบไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นใหม่นะครับท่านผู้ชม มาน้อยโพนี่เอ้ย <laughs> ยิ้ม สวยๆเฮ้ย
บ๊ายบาย
ยกมือ ชูนิ้วสองนิ้วเร็วสองนิ้วเร็ว นี่แหละครับ เจ้าของสวนเจ้าของช่องตัวจริง
มามามา
<laughs> เออ อ๋อได้รถคันใหม่เพิ่น รถคันใหม่ <laughs> จ้าเอ <laughs> อ่ะ จะขึ้นแล้วเหรือระวังล้มเด้อขึ้นขึ้นเออเก่งเก่งเก่งมาน้อยเก่ง
เดี๋ยวเลย เอาวื้อมันบ่ค่อยอยากไปดอกแบตสิเบิด
มาน้อยเก่งจริงๆมาน้อยนี่ เออมาน้อยเก่งจริงๆเอ้ยมามาเร็ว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  มาน้อยมา มาทางนี้บ้างมาทางนี้บ้างเออมุม มาเร็วเร็ว คันเหยียบมันก็แล่นอยู่บ่นี่โอ้
แบตสิเบิด
บ่ มันจะแล่นแหง เอาเอาบรรยากาศตรงนี้บ้างเห็นไหมแน่นี่นะเฮ้ยเออ อ่านะครับ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ อ่าเป็นคลิปพิเศษ สำหรับ ช่องสวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ ให้ท่านผู้ชม พบกับตัวจริงเสียงจริง <laughs> เจ้าของช่องตัวจริง <laughs> ใกล้จะมีแฟนติดตามครบ ห้าพัน แล้วว่างั้นฮะ จะมีแฟนติดตามครบ ห้าพัน แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
ตัวไหน
ขอบคุณแฟนๆนะคะใช่ไหม ขอบคุณแฟนๆนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวนต้นไม้น้องโพนี่ ใกล้จะถึง ห้าพัน คนแล้วค่ะ ยิ้มเฉยๆหน่อยเออเฉยๆเฉยๆตุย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 หน่อยเอ้
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
หวานหวาน
ยิ้มหวาน
อ่าเอ้ ดีมากดีมาก เออเอา ขอบคุณท่านผู้ชมที่ รับชมช่องสวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสมิธนะครับทุกทุกคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวคลิปสั้น คลิปยาวก็ เป็นความบันเทิงมีสาระผสมผสาน ส่วนคลิปสั้นก็จะเป็นความบันเทิง ล้วนๆคลายเครียดกันนะครับท่านผู้ชม เอาละสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านคงมีความสุข ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
บ๊ายบายดิ
สำหรับคลิปนี้น้องโพนี่บอกว่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> น้องโพนี่บอกว่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
เปิดหาอย่างพูดบ๊ายบาย
บ๊ายบายเออขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย